ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทธนพงษ์สายพันธ์รองผู้บังคับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรฮอดครับ วันนี้ในวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ตำรวจฮอดนะครับได้มีกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำความดีชีวีมีสุข วันนี้มีกิจกรรมนะครับที่ตำรวจฮอดได้มาทำก็คือทำบุญทอดถวายพระป่าถวายสังฆทานนะครับ และก็ถวายองค์พระพุทธรูปปางพระมหาจักรพรรดิขนาดหน้าตัก 30 นิ้วนะครับนำมาประดิษฐานที่บริเวณฐานบรมธาตุ Doi Koeng อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ได้มีการแห่ผ้าห่มพระบรมธาตุขึ้นมาห่มพระบรมธาตุด้วยนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เหล่าพุทธศาสนิกชนนะครับ โดยมีตำรวจฮอดนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ พุทธศาสนิกชนมาทำบุญถวายพระป่าในครั้งนี้นะครับ โดยมีรายได้จากการทอดถวายพระป่านะครับรวมทั้งสิ้น 31,179 บาทนะครับ ซึ่งนะครับรายได้ส่วนนี้นะครับจะถวายให้ทางวัดเพื่อทำการปรับปรุงบูรณะซ่อมแซมบริเวณฐานองค์พระธาตุซึ่งมีการชำรุดนะครับเนื่องจากได้ปฏิสังขรณ์มาเป็นเวลานานหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านครูบาบุญศรีนะครับกำลังบูรณะ ฐานองค์พระบรมธาตุอยู่นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ที่ทราบข่าวคราวอันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับทำบุญทำกุศลนะครับ ร่วมบริจาคถวายในการบูรณะองค์พระธาตุในครั้งนี้ด้วยทุกท่านครับกราบขอบคุณครับ